หัวข้อการแต่งตั้งข้าราชการหลายตำแหน่งโดยคณะรัฐมนตรี ข่าวสำคัญ คณะรัฐมนตรีมีมติแต่งตั้งข้าราชการหลายตำแหน่งในวันที่ 21 ตุลาคม 2568 โดยนายสิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยรายละเอียดดังนี้ เรื่องการแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญให้ดำรงตำแหน่งประเภทวิชาการระดับทรงคุณวุฒิ กระทรวงการคลัง คณะรัฐมนตรีอนุมัติแต่งตั้งนายบุญชอบวิเศษ ปรีชา เป็นที่ปรึกษาด้านการบริหารเหรียญกษาปณ์และทรัพย์สินมีค่า นักวิเคราะห์นโยบาย และแผนทรงคุณวุฒิ กรมธนารักษ์กระทรวงการคลัง ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2568 ซึ่งเป็นวันที่มีคุณสมบัติครบถ้วนสมบูรณ์และรองนายกรัฐมนตรี นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศได้ให้ความเห็นชอบด้วยแล้ว เรื่องการแต่งตั้งผู้รักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติให้รัฐมนตรีเป็นผู้รักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศตามลำดับ ดังนี้ 1. รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศ 2. รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นางสุภจีสุธรรมพันธ์ เรื่องการแต่งตั้งคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 13 คณะรัฐมนตรีเห็นชอบการแต่งตั้งคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 13 โดยให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อเนื่องนับจากวันที่ 3 ตุลาคม 2568 ซึ่งรองนายกรัฐมนตรี ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า ได้พิจารณาเห็นชอบด้วยแล้ว หน้าที่และอำนาจของคณะกรรมการ 1. วางนโยบายอำนวยการเกี่ยวกับการจัดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 13 2. จัดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 13 ให้บรรลุเป้าหมายด้วยดี 3. ประสานงานปฏิบัติการและดูแลทั่วไปเกี่ยวกับการเตรียมงานทั้งปวง 4. จัดสรรและบริหารงบประมาณที่ใช้ในการจัดการแข่งขัน 5. ติดต่อประสานงานตลอดจนการขอรับการสนับสนุนในการเตรียมงาน 6. รายงานการดำเนินงานให้แก่คณะรัฐมนตรีทราบเป็นระยะระยะ 7. เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เรื่องการแต่งตั้งประธานกรรมการและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง คณะรัฐมนตรีอนุมัติแต่งตั้งประธานกรรมการและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองรวม 9 คนเนื่องจากประธานกรรมการและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิเดิมได้ดำรงตำแหน่งครบวาระ 3 ปี รายชื่อประธานกรรมการและกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ 1. นายนพดลเฮงเจริญประธานกรรมการ 2. นายกฤษดาบุญยสมิทธิ์กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ 3. นายชันชัยแสวงศักดิ์กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ 4. นายต่อพงศ์กิติยานุพงศ์ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ 5. นายนันทวัฒน์บรมานันท์ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ 6. นายนิพนธ์ ฮกีมี กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ 7. นายประสงค์วินัยแพทย์ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ 8. นายสุรพลนิติไกรพจน์ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ 9. นายฤทัยหงส์สิริ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ เรื่องการแต่งตั้งประธานกรรมการในคณะกรรมการองค์การเภสัชกรรม คณะรัฐมนตรีอนุมัติแต่งตั้งนายพงศธรพอกเพิ่มดี ผู้แทนกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานกรรมการในคณะกรรมการองค์การเภสัชกรรมแทน นายโอภาสการกวินพงศ์ผู้แทนกระทรวงสาธารณสุข ประธานกรรมการเดิมที่พ้นจากตำแหน่งเนื่องจากขอลาออก เรื่องการแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูง กระทรวงการต่างประเทศ คณะรัฐมนตรีอนุมัติแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญสังกัดกระทรวงการต่างประเทศ ให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูงจำนวน 6 รายเพื่อทดแทนตำแหน่งที่ว่างและสับเปลี่ยนหมุนเวียน รายชื่อข้าราชการพลเรือนสามัญ 1. นายพลพงษ์วังแพน 2. นางจิราพรจิรัมไพกูล 3. นายพิษณุโสพล 4. นายธนปัญญาพัฒนากุล 5. นายณัฐพงษ์สิทธิชัย 6. นางสาวปริณัฐอภิรัตน์ เรื่องการแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูง กระทรวงแรงงาน คณะรัฐมนตรีอนุมัติแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญสังกัดกระทรวงแรงงาน ให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูงจำนวน2รายเพื่อทดแทนตำแหน่งที่ว่าง รายชื่อข้าราชการพลเรือนสามัญ 1. นางสาวบุภาเรืองสุด 2. นายสมาร์ทปัทมสุคน เรื่องขอยกเลิกมติคณะรัฐมนตรีกรณีการแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญเฉพาะราย นายชูศักดิ์รู้ยิ่ง และแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูงกระทรวงมหาดไทย คณะรัฐมนตรีมีมติตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอดังนี้ 1. ยกเลิกมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม 2568 กรณีการแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญเฉพาะราย นายชูศักดิ์รู้ยิ่ง 2. อนุมัติแต่งตั้งข้าราชการให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูงกระทรวงมหาดไทยจำนวน1ราย เรื่องการแต่งตั้งข้าราชการการเมือง กระทรวงการคลัง คณะรัฐมนตรีอนุมัติแต่งตั้งข้าราชการการเมืองจำนวน1รายคือนายประเยศพิริยมาสกุลดำรงตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง นายวรภัคธัญญาวงศ์ เรื่องการแต่งตั้งข้าราชการการเมือง กระทรวงการต่างประเทศ คณะรัฐมนตรีอนุมัติแต่งตั้งข้าราชการการเมืองจำนวน2รายดังนี้ 1. นายสรัญเจริญสุวรรณให้ดำรงตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรี 2. นางจุลามณีชาติสุวรรณให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรี เรื่องการแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญให้ดำรงตำแหน่งประเภทวิชาการระดับทรงคุณวุฒิกระทรวงมหาดไทย คณะรัฐมนตรีอนุมัติแต่งตั้งนางวรสุดารัตนสุคนตำแหน่งผู้ช่วยปลัดกระทรวง นักบริหารระดับต้น สำนักงานปลัดกระทรวงดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาด้านการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนระดับทรงคุณวุฒิสำนักงานปลัดกระทรวง เรื่องการแต่งตั้งผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย คณะรัฐมนตรีอนุมัติแต่งตั้งนายนรินทร์เผ่าวณิชดำรงตำแหน่งผู้ว่าการการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เรื่องขออนุมัติต่อเวลาการดำรงตำแหน่งของข้าราชการพลเรือนสามัญผู้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คณะรัฐมนตรีอนุมัติต่อเวลาการดำรงตำแหน่งของนายฉันทานนท์ วรรณเขจร ข้าราชการพลเรือน สามัญตำแหน่งเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เรื่องการแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูง กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัย และนวัตกรรม คณะรัฐมนตรีอนุมัติแต่งตั้งนางเพ็ญภากัญชนะข้าราชการพลเรือนสามัญตำแหน่งรองเลขาธิการสำนักงานปปนเพื่อสันติ ให้ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงสำนักงานปลัดกระทรวง เรื่องการแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูง กระทรวงสาธารณสุข คณะรัฐมนตรีอนุมัติแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ให้ดำรงตำแหน่งประเภทบริหารระดับสูงจำนวน3รายเพื่อทดแทนตำแหน่งที่ว่าง รายชื่อข้าราชการพลเรือนสามัญ 1. นายทิติแสวงธรรม 2. นายวิทิตสฤษฎีชัยกุล 3. นายอดิศรวัฒนศักดิ์ เรื่องการแต่งตั้งข้าราชการการเมือง กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ คณะรัฐมนตรีอนุมัติแต่งตั้งนายอนุกูล พฤกษานุศักดิ์เป็นข้าราชการการเมืองตำแหน่งที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เรื่องการแต่งตั้งข้าราชการเมือง สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีอนุมัติแต่งตั้งบุคคล ให้ดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมืองตำแหน่งประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีจำนวน4ราย รายชื่อข้าราชการการเมือง 1. นายเอกรัฐพลซื่อ 2. นางสาวชลิตาผลสู้ศึก 3. นายพรชัยอินสุข 4. ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เรื่องการแต่งตั้งกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรี สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีอนุมัติแต่งตั้งบุคคล เป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีจำนวน10ราย รายชื่อกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรี 1. นายอารีไกรนารา 2. นายนพพลชูกลิ่น 3. นายเบญจรงค์สุวรรณคีรี 4. พลเอกนเรศักดิ์ทิตฐาน 5. นายวิชวัฒน์อิศรภักดี 6. นางสาวเพชรดาวโตมีนา 7. นางสาวกิริดาภวิจิตร 8. นายบุญจงวงศ์ไตรรัตน์ 9. นายศิรภพดวงสอดศรี 10. นายสุรพงษ์นำชัยรุจิพงศ์ เรื่องแต่งตั้งข้าราชการการเมือง กระทรวงวัฒนธรรม คณะรัฐมนตรีอนุมัติแต่งตั้งนางสาวสุภานีโพสุขเป็นข้าราชการการเมืองดำรงตำแหน่งเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เรื่องการแต่งตั้งกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีอนุมัติแต่งตั้งบุคคลเป็นกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรีจำนวน4ราย รายชื่อกรรมการผู้ช่วยรัฐมนตรี 1. นายณัฐกิจของทิพย์ 2. นางสาวณมานิตากลับบ้านเกาะ 3. พลตำรวจตรีมนตรีแป้นเจริญ 4. นางสาวอรทัยเกิดทรัพย์ เรื่องการแต่งตั้งผู้รักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ คณะรัฐมนตรีอนุมัติให้รัฐมนตรีเป็นผู้รักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ เรื่องการแต่งตั้งข้าราชการการเมือง สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีอนุมัติแต่งตั้งพลตำรวจโทอิทธิพรโพธิ์ทอง ให้ดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมืองตำแหน่งที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรี เรื่องการแต่งตั้งข้าราชการการ